ยู่ฝนอสิจตุ้ยขนาดเลยนะใอ้วนมากเลยเนาะหนูลเจ็ลวนลุกดูอะไรอะพวกขนมันลุกอะจม่มื่อมเดินโน้ตเดพอจะติกนแเนี่ยก็ตะกอปมตะกลจตกนบาเต็มไป